สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Nissan Navara NP สามร้อย นะครับติดตั้งหลังคามือ สอง สภาพมือ หนึ่ง นะฮะจากค่าย แครี่บอย ฮะตัวนี้เป็นหลังคาทรง G สาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังคาทรง G สาม นี้ออปชันนะครับฟังก์ชันที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับที่เราเห็นแตกต่างเลยนะฮะก็จะมีนี่ฮะไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟหรี่นะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดให้ดูครับพี่เบเปิดไฟหรี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะพอเวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟตรงนี้จะติดนะฮะนี่ฮะแบบนี้นะฮะต่อมาจะแตะเบรกนะครับนี่ฮะแตะเบรกไฟจะสว่างขึ้นนะครับ แบบนี้พร้อมกับไฟตรงกลางนี้ติดด้วยนะฮะแต่ถ้าในกรณีเราปล่อยเบรกฮะนี่ฮะเดี๋ยวจะไฟหรี่นะฮะไฟตัวรถยังคงติดเหมือนเดิมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะล็อกผ่านรีโมทฮะอันนี้ฮะ
พี่เบย์ปิดประตูหน่อย
ช่างล็อกผ่านรีโมทนี่ครับล็อกผ่านรีโมทช่างเปิดได้ฮะนี่ฮะเปิดไม่ได้นะครับ กดฮะใช้รีโมทเดิมตัวรถนะครับอ่าสามารถเปิดเปิดได้เปิดเลยฮะคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับนี่ครับเบาะญี่ปุ่นฮะนั่งสบายมีความสวยงามด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ยังคงมีที่วางใส่ขวดแก้วนะครับหกจุดนะฮะมีที่เก็บของซ้ายและขวานะครับแล้วตรงกลางด้วย ความหนานี่ประมาณ สี่ นิ้วเลยนะครับ มีคนถามมานั่งสบายมากครับ เลือกใช้สีเทาตัดด้วยดำนะครับ ส่วนด้านบนเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะที่มีมากับตัวหลังคาเลยนะครับ ติดตั้งแบบไม่เจาะรถนะครับ เป็นฮุกล็อกแบบนี้ฮะนี่ฮะเป็นฮุกล็อกแบบนี้นะครับ หลังคา G สาม นะครับ ด้านบนหุ้มผ้าใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เหมือนใหม่เลยนะครับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นหลังคามือสองนี่ไม่รู้เลยนะครับ ก็นี่ฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะฮะที่จะติดตั้งหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งนะฮะในรถของท่านทุกรุ่นนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube Studio นะฮะรวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ